เย้ ใครเด็กสเก็ตยกมือขึ้น ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเบญจ สวนเบญจกิติ สวนสวนเบญจสิรินะครับ เนื่องจาก หยุดเล่นไปประมาณได้เอ่อประมาณสักครึ่งเดือนได้นะครับ เพราะว่าไปผจญภัยท่องเที่ยวนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะไปแค่อาทิตย์เดียวนะครับ แต่ว่าพอดีมันผิดแผนไปหน่อย กลายเป็นสองอาทิตย์เลยครึ่งเดือนเต็มๆนะครับ ที่ไม่ได้เล่นสเก็ตบอร์ด เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นกันให้สะใจไปเลยนะครับ อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หลังจากที่เล่น wakeboard ที่ภูเก็ตมา ร่างกายก็เลยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยจะ ollie สูงได้หรือเปล่านะครับ คอยดูกันอีกทีด้วยกัน ผมคิดว่าถ้า ไอเรื่อง ollie ไม่เท่าไหร่หรอก เรื่องที่ตอนที่จะเล่นสเก็ตเนี่ยได้หรือเปล่า เพราะว่าหยุดเล่นมาครึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันเป็นเป็นยังไง คือตอนนี้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ มีวิดีโอ skateboard นะครับ ตอนที่ผมไปข้างนอกเนี่ย ไปเที่ยวเนี่ยก็จะไม่ได้ทำ skateboard เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ featuring กันเลย ดีไหม จะได้ดูกันทุกคน คิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผม ผมอยากจะไปเที่ยวเนี่ยก็เอา skateboard ไปด้วย ก็หาที่เล่นสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งวันหนึ่งก็ <laughs> วันนี้ก็เที่ยว อีกวันหนึ่งถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ไปเล่นสเก็ตบอร์ดไปหาที่เล่นสเก็ตบอร์ดใหม่ๆอะไรเงี้ยดีไหมใครว่าดีคอมเมนต์มาข้างล่าง เดี๋ยวจัดให้ โอเค จัดไปเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ <laughs> กำลังจะเดินไปที่สวนนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ ลานสเก็ต มาเป็นคนแรกนะครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้นัดกันหลายคนเหมือนกัน โอ้มักซิมมักซิมเล่นใหญ่มักซิม ไงบ้างเย่หวัดดีหวัดดี
ไม่เจอกันนานเลยนะ
ไม่เจอนานเลย เที่ยวภูเก็ตมา เด็กตัวเล็กๆ โอ้โหยท่านี้ต้องไปฝึกซะแล้ว ใครที่สงสัยบอกว่าพี่เอกเล่นสเก็ตอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เล่นแน่นอนครับ เล่นแน่นอน ยังไงต้องเล่นจนกว่าจะแบบ เป็นเล่นจนกว่าจะเก่งอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวทำตลอดนะครับโยสเก็ตบอร์ด เพราะว่าชอบมากชอบชอบการเล่นสเก็ตบอร์ดมากๆ มันรู้สึกท้าทายแล้วก็มันจริง ๆ เลย ยังไงไม่ต้องกลัวจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ติดตามกันแล้วกัน ไหนๆก็ ไม่ได้มาเป็นครึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวยกระดับเลยแล้วกันนะ นี่เลย สไลด์ สไลด์นี่เลย สไลด์นี่เลยดีกว่า ไม่ได้ <laughs> ตรงไหนมันจะยากเกินไปนะครับ เออ วอร์มไปก่อนดีกว่า คือกำลังจะฝึกการ manual อยู่ manual ก็คือการยก ยกล้อข้างหนึ่งไถไปเรื่อยๆยาวๆยากอยู่ยากอยู่ ยังไม่รู้เทคนิคด้วยมั่วไปก่อน ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ จริงๆมันก็ตกทุกวันนั่นแหละแต่ว่าวันนี้มัน ยังไม่ตกเท่านั้นเอง ตอนนี้มันเริ่มครึ้มแล้ว อาจจะตกก็เป็นไปได้นะครับ หัด ollie ดีกว่าเผื่อ ไม่ทันการไป รู้สึกว่า ร่างกายไม่ไหวนะครับอ่ามันรู้สึกปวดกล้ามเนื้อหมดเลย แต่ว่า ollie พัฒนาอยู่พัฒนากว่าเดิม อย่างแน่นอนมั่นใจ <laughs> นี่ขนาดไม่เต็มร้อยยังกระโดดได้แบบชิวๆไม่เชื่อลองดู โอเค ollie ได้แล้ว เลเวลน่าจะเป็นเลเวลสองครับตอนนี้ ถ้าฝนจะมาแล้วนะครับ เล่นอะไรดีแล้วงานนี้ ขึ้นนู่นดีไหม เหล็กอะ ขึ้นไปเลย อ่า ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อุ้ย ไม่มาถึงที่ทำไม่ได้
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
อันนี้เราจะทำไม่ได้ แต่สงสัย
ทำไม่ได้ต้องไปฝึกใหม่ นะไปฝึกใหม่ใช่เปล่า
ใช่
โอเค
ไปฝึกใหม่อีกตั้งนานอ่ะ
นะ เออ <laughs> ช่วงนานเลยเหรอกี่กี่วัน
ไม่รู้อาจจะห้าสิบวันมั้ง
ห้าสิบวันเลยเหรอโอ้นานจังเลยไปฝึก ollie ใหม่แล้วครับแม็กซิมบอกโอ้ยประตูด อ้าว ต้องขอขอบคุณผู้โชคดีนะครับน้องแตมนะครับเย่ไม่รู้ว่ามาทำไมกันนะครับพวกนี้น้องเนฟอีกคนนะครับวันนี้มาด้วยกันสามคนรวมผมด้วย
รอเนี่ย รอผู้โชคดีพี่นนท์อีกคนนึง
ผู้โชคดีสงสัยจะไม่มาแล้วคนนั้นอะ มาไม่ทันน้องเนฟน้องเนฟ มาใหม่มาใหม่นี่
เข้าห้างก่อน
สมาชิกใหม่นะครับตอนนี้สมาชิกเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ต่อไป
เราจะ
ต่อไปชื่อ
เราจะก่อตั้งเป็นองค์กรนะครับจะปิดล้อมกรุงเทพเล่นเลยทีนี้น่าสักพันคนก่อนเดี๋ยวจะปิดกรุงเทพเลยอาทิตย์ละครั้ง
ปิดกรุงเทพเลย พี่ต้องเป็นนายก
<laughs> เข้ามารีบๆเข้ามามาเข้ามาจอยกันได้นะครับ Aek Indy ทีม
เอยมีโลมีเสื้อ เอฟ ซี นะครับ แต่แต่หมดแล้ว
เออ จะหมดแล้วเสื้อขายดีมากอะตอนนี้ <laughs> เปิดไปหนึ่งชั่วโมงขายหมดเลยนะครับเดี๋ยวต้องต้องทำใหม่นี่ก็มีเสื้อใหม่แต่ว่ายังยังไม่ได้มาเดี๋ยวรอวิดีโอหน้าจะเห็นเสื้อใหม่ตอนนี้ก็ตามมาอีกคนนึงนะครับมา มาดูฝนตกที่ลานสเก็ตนะครับไม่ได้เล่นสเก็ตโย ไงมาทำอะไรวันนี้
เล่นอะไร
เหรอ
เล่นอะไรล่ะ
<laughs> น้องกายน้องกาย มันมาอีกแล้วครับแต่มันมาอีกแล้วครับฝนตกไม่ได้เล่นมันมาอีกแล้ว ขอน้อย ไอ้ยะ คือตอนนี้ฝนมันก็ยังตกอยู่เลยนะ เสียใจมากเลยเสียใจแทนพวกแบม พวกเน็ตพวกกายมากเลย หน้าดูหน้าก็รู้แล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูคน <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูเด็กเอ่อเด็กกวาดลานสเก็ตนะครับ เขาพวกเขาเนี่ยน่าสงสารมากนะครับเขาไม่มีสเก็ตเล่นนะครับเขาได้แต่ กวาดลานสเก็ตให้เด็กสเก็ตที่มีสเก็ตเล่นนะครับน่าสงสารมากครับคนพวกนี้นี่ครับจะพาไปดูนะครับ ใครที่ได้เห็นแล้วก็บริจาคกันมาได้นะครับ บอร์ดคนละตัวนะครับผม <laughs> โอ้ เอาแน่ครับมันเอาแน่กันพวกนี้ ถ้ามันจะ ollie กันนะครับ <coughs> ไม่เป็นไรตอนนี้คือเดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอ ถ้าเล่นก็ถ่ายก็ถ่ายวิดีโอต่อนะครับจะได้ดูแบบมันๆกันต่อ เพราะอะไร ตอนนี้เนี่ยผมไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆเล่นกันไปแล้วกันนะ
ชนแม่เลย
โย ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ได้เวลากลับแล้วนะครับผมกลับแล้วจริงๆอ๋อตอนนี้ก็บาดเจ็บกันหลายคนเหมือนกันนะครับ ผมก็เจ็บเจ็บมากเลย วันนี้เนี่ยก็ ต้องบอก บอกตรงๆว่านักสเก็ตบอร์ดนี้มีความพยายามอย่างมากนะครับ เล่นตอนฝนตก ตอนนี้คือพื้นแห้งหมดแล้ว นี่
เอาดิเอาดิช็อตสุดท้าย
เล่นจน อะไรวะ
ท้าย
เอา เออจบไป
เออ
จบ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  จบแล้วจริงๆเจอกัน วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ ขอไปพักผ่อนก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็เลเวลสี่แล้วอ่ะก็ ต้องต้องพักผ่อนก่อน ดูได้ดูได้นนสายสปีดนะครับอันนี้แต้มแต้มสายจัมนะครับผม
กับแต้มสายจับ กระโดดอย่างเดียว
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า หวังว่าคงสนุกกันบ๊ายบาย อย่าลืมชีวิตกันแล้วออกไปใช้ซะ
กระโดดเปล่า
อ้าว
แต่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับไปโอเคไป
โอ้สุดยอด
ยอดยอดยอด
ชนหน่อยชนหน่อย
สายสปีดสายสปีด สายสปีด
สายสปีดนะครับ
สายสปีดครับอันนี้สายสปีดนนท์ฉายาสายสปีด
จริงๆแล้วนะครับผม
โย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